สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นไกด์แนะนำผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการ Wuthering Wave ค่ายคุโรโบรกันนะครับ โดยหลักๆของคลิปนี้จะเน้นไปที่ของที่ควรฟาร์มกับควรโฟกัสอะไรเป็นหลักบ้าง ซึ่งเรื่องสอนเล่นคงจะขอข้ามไปก่อน เพราะถ้าจะให้สอนจริงๆ ได้ลากยาวเป็นชั่วโมง เผลอๆเล่าไม่ทันจบอาจได้เห็น Rover ควงสาวหมดโลกก่อนจบคลิปแน่ๆ เพราะเกมนี้เป็นแนว action Open World RPG เน้น skill play ประมาณหนึ่ง แต่มีดีที่ภาพสวยและเรื่องราวอบอุ่นหัวใจ และที่สำคัญคือมีภาษาไทยแล้วด้วย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่า เพราะจากวันที่ทำคลิปนี้แฟนแสนดีและจริงใจกำลังจะจากเราไปถึง 3 คน เริ่มเรื่องเลยแล้วกัน หลังจากเลือกเพศตั้งชื่อเสร็จ โอเน่จังจะปล่อยมือและโยนเราลงมายังโลกที่ชื่อว่าโซลาริส3แต่ระหว่างเล่นถ้าเกิดว่าชื่อหรือว่าเพศตัวละครเกิดไม่ถูกใจขึ้นมาก็สามารถเปลี่ยนกลางทางได้ เพียงแค่เข้าไปที่หน้าจอเมนูหลักแล้วเลือกตั้งค่า แล้วเลือกหมวดที่เหมือนประแจ จะมีปุ่มที่ชื่อว่าตั้งค่าผู้เล่น แล้วก็หมวดย่อยคือสลับรูปลักษณ์ระบบก็จะถามเราว่าอยากสลับเพศไหมเพียงแค่นี้เพศที่คุณเคยเลือกเอาไว้ก็สามารถสลับได้แล้ว ถัดมาคือการตั้งชื่อก็แค่กดที่ดินสอข้างชื่อได้เลย อยากจะใส่ชื่ออะไรก็ได้ที่คิดเอาไว้ในหัว แต่ชื่อก็ไม่ควรยาวเกินไปและสามารถเปลี่ยนได้ภายใน 72 ชั่วโมงหลังจากนั้น พูดถึงหน้าเมนูก็มาว่ากันที่สิ่งที่ควรทำบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่เป้าหมายระยะยาวของทุกคนเลยก็คือ 2 สิ่งนี้ระดับ Solaris 3 กับ Level Union เพราะมันจะมีผลพวงไปถึงเรื่อง End Content ที่เกี่ยวกับฟาร์มเพชรเพื่อเปิด Gacha ด้วย ระดับ Solaris 3 ก็คือความยากของโลก สูงสุดจะอยู่ที่ระดับ 8 ยิ่งระดับโลกสูงเวลาฟาร์มของบางอย่างสำหรับตัวละครก็จะยิ่งได้ของดีตาม โดยจะอัพได้ถึงระดับ 8 ก็ต้องฟาร์ม Level Union ให้ถึงเกณฑ์ที่กำหนดด้วย ส่วนฟาร์ม Level Union คือไปทำอะไรก็ได้ที่ได้เจ้าสิ่งนี้ ซึ่งหลักๆจะได้จากการเล่น quest เนื้อเรื่องนั่นแหละ ลองลงมากับพวกลงดันฟาร์มของ แต่ผมแนะนำให้เล่น quest เนื้อเรื่องเป็นหลักนะ แต่ถ้าอัพเลเวลโลกแล้วรู้สึกว่ามันยากเกินไปก็ลดระดับเลเวลโลกลงมาได้ไม่ต้องกังวล เพียงแต่ของที่ฟาร์มได้ก็จะลดระดับลงมาตามด้วย เพราะงั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลดระดับโลกเท่าไหร่นะครับ พูดถึงของฟาร์ม อันดับแรกขอให้เข้าใจเรื่องพลังงานก่อน เพราะตรงนี้สำคัญมาก พลังงานในเกมจะมีทั้งหมด 3 อย่างตามที่ผมขึ้นรูปโชว์ให้ดู พลังงานที่ 1 ก็คือคริสตัลพลังงาน คืออันนี้ที่เมาส์ผมชี้อยู่ อันนี้จะเป็นพลังงานที่เราใช้ประจำซึ่งจะเต็ม max อยู่ที่ 240 ถัดมาคือพลังงานสำรอง max จะเต็มที่ 480 2 อย่างนี้ระบบจะ gen ให้ตามเวลาที่ผ่านไป โดยจะเริ่ม gen จากอันนี้ก่อน พอเต็ม 240 ระบบจะค่อย gen อันนี้ตาม แต่ระยะเวลา gen พลังงานก็จะช้ากว่าหน่อยนะครับ โดยอันสำรองเนี่ย1หน่วยใช้เวลา gen หน่วยละ 12 นาที อีกอันนึงอันที่ 3 ก็คืออันสีออกเหลืองๆ คลิกเข้าไปที่บวกตรงนี้ มันก็คืออันนี้เป็นสารละลายคริสตัล มันก็คือพลังงานนั่นแหละ แต่แยกออกมาต่างหากจากพลังงานสำรองอีกทีนึง ก็ยกตัวอย่างเช่น พอเรากดใช้อันนี้ ระบบก็จะถามเลยว่าจะเปลี่ยนเป็นคริสตัลพลังงานเลยไหม โดยสีเหลือง 1 หน่วยจะมีค่าเท่ากับคริสตัลพลังงาน 60 หน่วย แต่สิ่งสำคัญคืออันที่ผมจะพูดต่อจากนี้ มี trick หนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้กัน สมมติพลังงานเต็ม เรายังไม่ถลุงตอนนี้ แต่เปลี่ยนพลังงานสำรองเป็นพลังงานหลักทั้งที่มันยังเต็มอยู่นั่นแหละ แบบนี้ ทีนี้เราก็แค่ทำไปเรื่อยๆ จนพลังงานหลักมีเยอะมากๆ เวลาเราเล่นทีจะได้ถลุงมันๆทีเดียวได้เลย สูงสุดน่าจะเต็มที่1,200ไม่ก็2,400นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลอง ที่จะบอกคือวิธีนี้มีประโยชน์กับคนที่ต้องเตรียมของฟาร์มตัวละครใหม่ แต่ต้องรอฟาร์มจาก map ใหม่เท่านั้น กับคนที่เบื่อเกม แต่มีเวลาเข้ามาผ่องถ่ายพลังงานได้ วันไหนที่ต้องใช้พลังงานตุ้มเดียวเลย จะได้มีพลังงานให้ใช้ทีเดียวหนักๆได้ จบพลังงานก็ต่อส่วนของที่ต้องฟาร์มกันจำให้ขึ้นใจครับ มี 4 อย่างหลักๆ ไว้ปั้นตัวละคร 1. วัสดุอัพค่าประสบการณ์ 2. ของเลื่อนขั้นตัวละคร 3. อาวุธกับ skill และ 4. Echo ของกลุ่มแรกวัสดุอัพค่าประสบการณ์ประกอบไปด้วยเงิน อัพเวลตัวละคร อัพเวลอาวุธ ทั้งหมดเกมจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว แค่เข้าไปที่ปุ่มหน้าตาแบบนี้ จะอยู่ในเขตแดนจำลองและข้อความว่าวัสดุ EXP และหมายเหตุสำคัญ หมวดนี้มีทุกอย่างยกเว้นของอัพเวล Echo ซึ่งก็ดันเป็นของใช้บ่อยสุดโดยเฉพาะในช่วง late game เนี่ยสิ แปลกไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงของอัพเวล Echo จะแยกไปฟาร์มได้ 2 ที่หลักๆ ก็คือตรงนี้ที่บอกเอาไว้ว่าวัสดุ Echo กับอีกอันกดที่ปุ่มนี้แล้วเลือกฝันพิศวงแห่งประตูพันบาน เวลาเคลียร์ด่านไปถึงช่วงหนึ่งจะมีรางวัลให้ ซึ่งเราจะรับได้ฟรีสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มากกว่านั้นต้องใช้พลังงานฟาร์มเพิ่ม รางวัลประกอบไปด้วย Echo แบบสุ่ม และหลอดอัพเวล Echo ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยกล่าวอีกทีหนึ่งเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเพชรสุ่มกาชา แต่เอาเป็นว่าเจ้าหลอดอัพเวล Echo เนี่ยดองได้ดองไว้เลย เพราะช่วง late game ได้ถลุงหนักแน่ๆ หมวด 2 ของวัสดุเลื่อนขั้นตัวละคร จากที่เล่นมาสิ่งสำคัญมีแค่ว่าเวลาตัวละครใหม่มาหลายๆครั้งมักใช้วัสดุจาก patch ใหม่ แปลว่าบางตัวเราอาจฟาร์มของรอไม่ได้ ต้องรอ map ใหม่มาพร้อมตัวละครอยู่บ่อยๆ เพราะงั้น trick ฟาร์มพลังงานตรงนี้ก็พอมีประโยชน์อยู่บ้าง ถ้าอยากปั้นตัวละครให้สุดใน day one เลย หมวด 3 ของอัพอาวุธกับ skill เราจะฟาร์มได้จากหมวดนี้ วัสดุอัพอาวุธและ skill กับวัสดุ skill ขั้นสูง ในส่วนของอัพอาวุธและ skill เห็นเยอะๆแบบนี้ วิธีแยกคือแยกก่อนว่าตัวละครที่เราอยากปั้นมาจากเมืองไหน ถ้าเมืองห่วงหลงของอัพจะอยู่ 5 บรรทัดล่างสุดลีนาซิต้าจะอยู่ 5 บรรทัดตรงกลาง และตัวละครจาก La-hai Roi ก็จะอยู่ 5 บรรทัดบนสุด โดยฟาร์มอันไหนก็จะแบ่งเป็นว่าตัวละครที่เราเล็งจะปั้น ถืออาวุธประเภทอะไร แล้วก็เลือกฟาร์มดันที่มันระบุเอาไว้ ถัดมาคือวัสดุขั้นสูง อันนี้สำคัญตรงที่สัปดาห์หนึ่งฟาร์มได้แค่ 3 ครั้ง ครั้งหนึ่งได้ประมาณ 3 ไม่ก็ 4 อัน รวมๆน่าจะได้สัปดาห์ละ 12 อัน ถ้าผมจำไม่ผิดเกมจะ reset ให้เราฟาร์มใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งทุกตี 3ของวันจันทร์ แต่ตัวละคร 5 ดาวตรงนี้ใช้ประมาณ 26 อัน เบ็ดเสร็จตรงนี้ใช้เวลาฟาร์มราวๆ 2 สัปดาห์ บวกเพิ่มอีก 1 สัปดาห์เผื่อเหลือเผื่อขาด เพราะงั้นวางแผนปั้นตัวละครให้ดีก่อนฟาร์มตรงนี้ และถ้าไม่แน่ใจว่าควรจะฟาร์มอันไหน จากหน้าเมนูหลักเข้าหน้าตัวละครและเลือกสมุดวางแผนเลื่อนขั้นตรงมุมบนขวาได้เลย ในนี้อธิบายไว้หมดเลยว่าแฟนแสนดีและจริงใจต้องการทรัพยากรแบบไหนในการปั้นบ้าง ยกเว้นอย่างเดียวคือ Echo ซึ่งตรงนี้ก็ว่ากันในหมวด 4 คือฟาร์ม Echo ถ้าใครเคยผ่านเกนชินให้คิดซะว่า Echo ก็เหมือน artifact แต่ในรูปแบบของสิงสาราสัตว์ที่พอใช้งานได้นิดหน่อยอย่างตอนต่อสู้ ซึ่ง Echo ก็มีตั้งแต่เกรดกีกี้ไปถึงเกรดบอส โดยแบ่งระดับเป็นเลข 1 3 4 แต่ก็ใช่ว่าจะใส่ Echo ระดับบอสได้หมด เพราะระบบใส่ Echo จะกำหนดเอาไว้ในรูปแบบของตัวเลขตามไฮไลท์ในจอ ก็คือผลรวมของเกรด Echo ที่เราใส่ให้ตัวละครจะได้สูงสุดไม่เกิน 12 ตัว ดังนั้นคนเล่นจึงมักจะใส่ Echo เป็นเกรด 4 3 3 1 1 หรือไม่ก็ 4 4 1 1 1 นอกจากนั้นเพราะ Echo จะมี buff พิเศษจากการใส่ Echo เซตของมันเองด้วย เรียกกันว่า Sonata Set ถ้าใส่ Echo เซตประเภทเดียวกันครบจำนวนที่กำหนดก็จะได้ buff พิเศษให้ตัวละครนั้นๆ เอาง่ายๆเหมือน artifact ในเกนชิน เพียงแต่เกมจะไม่บังคับให้เราใช้พลังงานฟาร์ม Echo ก็คือเลือกได้ว่าจะใช้พลังงานเพื่อหา Echo ที่ต้องการไหม แต่อันนี้อธิบายเรื่องโซนาต้าคู่ไปด้วยกันเลยนะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันพอดี อันดับแรกตัวละครไหนเหมาะใช้ Sonata Effect อะไร เข้าเป็นที่หน้าเลือกตัวละครแล้วกดแนะนำหน้าที่เห็นก็คือ Sonata Effect ที่ตัวละครนั้นเหมาะใช้งาน อาจจะมี 1 หรือ 2 แล้วแต่ตัวละคร จะกดสวมใส่อัตโนมัติก็ได้เผื่อระหว่างเล่นอาจได้มาไม่รู้ตัว หรือไม่ก็กดดูระบบ ระบบจะพามาหน้าแกลเลอรี่โซนาต้าและกดไลค์เอฟเฟกที่เหมาะกับตัวละครนั้นให้ แต่ก่อนจะกดปุ่มรวบรวม ผมแนะนำว่าจำสัญลักษณ์หรือชื่อ Sonata Effect เอาไว้ด้วย เพราะหลังกดปุ่มระบบจะพามาหน้าดันฟาร์ม Echo มันจะมีปักหมุดสีเหลืองเอาไว้ให้จำที่ผมบอกให้จำสัญลักษณ์ได้เนอะบางตัวละครเนี่ยพอกดปุ่มรวบรวมแล้วมาหน้านี้ มันดันไม่ปักหมุดให้เนี่ยสิเลยต้องมานั่งงมหาเองอีกทีนึง ย้อนกลับมาที่ว่าเกมไม่บังคับให้เราใช้พลังงานฟาร์ม Echo หน่อย จากหน้านี้เนี่ยมันจะมีดันฟาร์ม Echo ทั้งหมด 3 อัน ตามไฮไลท์ที่ผมทำให้ หมวดแรกใช้พลังงานฟาร์ม Echo ส่วน 2 หมวดหลังไม่ใช้พลังงานแต่ฟาร์มได้วันละครั้งแทน ซึ่งไม่ใช่ทุก Sonata Effect ที่จะฟาร์มในหมวดนี้ได้ เพราะหมวดนี้เพิ่งมีมาไม่นาน เลยจะฟาร์มฟรีได้แค่ตัวละครใหม่ซะส่วนใหญ่ เพราะงั้นถ้าอยากปั้นตัวละครเก่าๆอาจต้องใจรักถลุงพลังงานสักนิดนึง ต่อไปก็ว่าที่ตัวละครต่อ ผมอาจจะไม่ได้โปรมากพอจะแนะนำอะไรเป๊ะๆได้ แต่จากประสบการณ์ตัว DPS ควรมีอาวุธประจำตัวด้วยจะดีมากเพราะช่วยแบกได้ยันจบคอนเทนต์แน่ๆ ส่วนถ้าเกิดอยากรู้ว่าแนวทางปั้นตัวละครปั้นยังไง อัพ stat อะไรจัดทีมแบบไหนใช้อาวุธอะไร มีแนวทางเล่นยังไง จนไปถึงขั้นแต่ละตัวเหมาะปลุกตื่นถึงไหน สรุปสั้นๆ ไกด์ที่ทำผมตกงานนั่นแหละ แค่เข้าจากหน้าเมนูหลักเลื่อนไปที่ส่วนรวมคำแนะนำเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มีหมดทุกอย่างยกเว้นภาษาไทย แต่อย่างน้อยก็ช่วยพาเราเล่น late content ได้แหละ แต่พูดถึงคอนเทนต์เนี่ยมันจะติดตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเล่นไปถึงจุด late content แล้ว และอยากจะเคลียร์ให้หมดทุกห้อง ประเด็นคือใช้ทีมเดียวจบไม่ได้ แต่อันดับแรกเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนให้มันปลดล็อกได้ หลังปลดล็อกแล้วเราก็เข้าผ่านตรงนี้ได้เลย มีทั้งหมด 2 ห้องบนนี้ ส่วนห้องล่างเป็นห้องรายสัปดาห์ แต่ห้องเจ้าปัญหาจริงๆก็คือห้องบนสุด เพราะห้อง late content เนี่ยตัวละครจะมีระบบพลังงานด้วย ยิ่งห้องสูงตัวละครจะยิ่งใช้พลังงานเยอะ ส่วนห้องบอสใหญ่จะมี 4 ห้อง ห้องหนึ่งก็สูบไปแล้ว 5 แต้ม แล้วตัวละคร 1 ตัวก็มีพลังงาน 10 หน่วย เล่นไปสัก 2-3 ห้อง ตัวละครนั้นก็เอามาใช้ต่อไม่ได้แล้ว ต้องเอาทีมใหม่มาลงแทน เพราะงั้นเราใช้ทีมเดียวพ่อทุกสถาบันไม่ได้แน่นอน จบ late content ก็ต่อด้วยเรื่องสุดท้ายคือหาเพชรจากไหนมาสุ่มกาชาได้บ้าง เราคงทราบกันดีแหละว่าเล่นใหม่ๆทำอะไรก็เป็นเพชรไปหมดเพียงแต่ของพวกนี้เป็นประเภทได้ครั้งเดียวจบ ดังนั้นหัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องฟาร์มเพชรแบบ routine จากไหน เวลา login เข้ามามีอะไรต้องทำเป็นประจำบ้าง สิ่งแรกเลยที่ต้องทำเมื่อเข้าเกมมาคือ quest รายวัน วันหนึ่งได้ 60 เพชร ตกเดือนหนึ่งราวๆ 1,800 เพชร ถัดมาคือ quest รายสัปดาห์ ก็คืออันนี้ฝันพิศวงประตูพันบาน อันที่เราฟาร์ม Echo ฟรีสัปดาห์ละ 2 อันนั่นแหละ สัปดาห์หนึ่งฟาร์มได้ 160 เพชร ตกเดือนหนึ่งราวๆ640 เพชร ถัดมาคือทดสอบตัวละครระดับ 5 ดาว อันนี้จะอยู่ทีครั้งละ 20 วัน รอบหนึ่งจะมี 2 ตัวละครหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ patch ไป ตกตัวละ 20 เพชร 20 วันก็ 40 เพชร เทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ตกได้เฉลี่ยเดือนละ 60 เพชร ต่อไปก็ raid content มันจะมี 2 โหมดผลัดกันรีคือ TOA 800 เพชร กับไอโหมดเรืออะไรสักอย่าง 800 เพชร 2 โหมดนี้จะสลับกันรีทุก 2 สัปดาห์เหมือนเกมรางดาว ตกเฉลี่ยก็ประมาณ 1,600 เพชรต่อเดือน บวกลบเพิ่มอีกสัก 800 เพชร เป็น 1,400 เพชรต่อเดือน เพราะมัน 2 สัปดาห์รีที แปลว่าอาจจะมี reset ได้เป็นรอบที่ 3 ประมาณช่วงสิ้นเดือน อันนี้ก็แล้วแต่คนดูประเมินกันนะ ประกาศไลฟ์ patch อีกเดือนหนึ่งไลฟ์ทีหนึ่งตกเดือนละ 300 เพชร แต่ดูเสร็จต้องกรอกโค้ดที่ได้จากไลฟ์ด้วย อย่าลืมไปกดติดตามรอกันล่ะ หลังอัปเดตใหม่ก็ได้อีก 300 เพชร เดือนหนึ่งน่าจะมีอะไรแบบนี้สักหนึ่งครั้ง เบ็ดเสร็จตกเดือนหนึ่งได้ราวๆ 4,700 ถึง 5,500 เพชร ย้ำอีกทีนะว่านี่แค่เพชรที่หาแบบ routine ไม่ได้นับอย่างอื่นด้วย เพราะงั้นถ้ารวมอย่างอื่นด้วยที่จริงจะได้เยอะกว่านี้ เช่น login รับ roll สุ่มกาชา ทั้งหมดก็มีเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ไปรีบเล่นกันล่ะ อีกไม่กี่วันแฟนแสนดีและจริงใจจะจากเราไปแล้ว คลิปนี้ก็หมดเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับทุกคน